สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เดินทางมาถึงคิวของชาวธนูกันแล้วนะคะ ช่องเมเม่เนี่ยดูได้ทั้งลัคนา ดูได้ทั้งราศีนะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยนะคะ เราไม่ fix นะคะ เป็นดวงทั่วไปเนาะ โสดสนิทก็หมายถึงคนไม่มีประเด็นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณเนี่ยมีคนคุยแบบคุณให้สถานะแล้วเนี่ย เมย์แนะนำอ่ะให้คุณดูดวงทั่วไปดีกว่านะคะ มันจะเหมาะกว่า ใครแอบชอบชาวธนูเข้ามาส่องดวงนี้ได้นะคะ วันนี้เราจะเปิดเป็นพลังงานความรักทั่วไปนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่มีคู่กรณีที่ชัดเจนเนาะ ค่ะ ไพ่สำรับนะคะ ได้ไพ่เดอะซันขึ้นมากลับหัว ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอยู่นะคะ ถึงแม้จะขึ้นมาในตำแหน่งที่กลับหัวความสดใสนะคะ โชคดีต่างๆ กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ ในชีวิตของชาวธนูคนโสดนะคะ ใครที่อยากมีแฟน ใครอยากสละโสดเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้เจอความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณแฮปปี้นะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกแย่ต่อไปนะคะ คนที่จะทำให้ชีวิตคุณสดใสนะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่เก้าเหรียญกลับหัวนะคะ มีไพ่อัศวินถือดาบ มีเด็กถือถ้วย Empress กลับหัวนะคะ มี The Fool ขึ้นมากับหัว แล้วก็มีหกถ้วย เอ่อ น่าจะมีคนเข้ามาเยอะพอสมควรสำหรับชาวธนูในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็อย่างว่ามันเป็นเดือนวาเลนไทน์อะนะ แต่ว่าเมย์มองว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะอยู่โสดเหมือนกันนะคะ เก้าเหรียญกลับหัวมันหมายถึงคนที่เอ่อเป็นโสดนะคะ แต่ไม่อยากที่จะอยู่เป็นโสดอีกต่อไปอ่ะ อยากที่จะมีคู่แล้ว คุณเองก็มองหาความรักเหมือนกันนะคะ แต่ที่มันผ่านมาเนี่ยยังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะ ก็เลยทำให้เรายังโสดอยู่เนาะ ช่วงนี้เรื่องส่วนตัวการงานการเงินก็อาจจะมีปัญหาบ้างอะนะคะ ที่ยังต้องแก้ไขนะคะ แล้วก็เอ่อเท่าที่เมย์มองดูน่ะ ตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะเปิดใจมากแล้วเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ที่ตัวเองยังโสดอยู่ในปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เมย์มองว่าคุณอยากมีแฟนมากนะ มีไพ่อัศวินถือดาบ มีไพ่เด็กถือถ้วย มองว่าจะมีประมาณอย่างน้อยอะนะคะสองท่านที่เข้ามาพยายามที่จะจีบคุณ คนนึงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะว่าหวานเสน่ห์แล้วก็เดินเกมรุก อีกคนนึงเป็นคนที่มีความจริงใจ แต่ว่าจะเป็นคนที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เป็นคนที่ romance นะ ก็คือทั้งคู่เนี่ยเข้ามาคุณก็จะรู้เลยอะนะคะว่าเขาจะจีบเราแบบชัดเจนนะคะ คนนึงก็อารมณ์อ่อนไหว คนนึงก็จะหวานเสน่ห์แบบรุนแรงมากๆ แต่ว่าเมย์มองดูแล้วเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้ปักใจที่ใครนะคะ เพราะว่าไพ่ Empress กลับหัวแล้วก็ The Fool ขึ้นมากับหัวเนี่ยมันบ่งบอกว่ามันยังไม่ใช่เป็นการเริ่มต้นที่แบบว่าเห็นได้ชัดเจนนะคะ ว่าใครคือคนที่ใช่ บางทีคุณอาจจะต้องการเวลาสักพักหนึ่งอะค่ะในการที่จะแยกแยะว่าคนไหนกันแน่ที่คุณต้องการนะคะ คนแบบไหนที่คุณอยากจะเอามาเป็นคู่นะอ๋อแล้วก็มีพลังงานหกถ้วยด้วยเมย์มองว่ามีคนหนึ่งอะนะคะที่เป็นคนเก่านะคะ เคยรู้จักกันมาก่อนไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนนะอาจจะเป็นคนรู้จักเคยเห็นเคยเจอนะคะ เป็นเพื่อนเก่าเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้คนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันเนี่ยอาจจะวนกลับเข้ามาให้เราได้รู้จักอีกครั้ง แล้วก็คราวนี้อาจจะกลายเป็นรู้จักกันในเชิงชู้สาวอะนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ลองดูนะคะ พลังงานบวกเมย์มองว่าคนที่เข้ามาในเดือนนี้นั่นแหละ ที่จะสามารถสานต่อกันได้ ที่บอกว่าเป็น The Sun ที่กลับหัวเนี่ยเมื่อคุณใช้เวลาที่ทำความรู้จักเขาสักพักคุณจะรู้ว่าคนไหนคนที่ใช่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายในส่วนไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ใบนี้อยากออกนะคะไว้ก่อนเนาะ ช่วงนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวคิวอยู่ที่สองวันนะคะ คนโสดสนิทก็ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เมย์สามารถทำนายในเรื่องของลักษณะของคนที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงเวลานะคะ ก็จะทำนายได้คร่าวๆเนาะ บางทีคนโสดจะไม่กล้าดูส่วนตัวนะคะ บางท่านต้องมาถามก่อนว่าดูได้ไหมนะคะ ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ Oracle นะคะ มีไพ่ Soulmate นะคะ ตรงนี้ชัดเจนเลยว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ ในช่วงของกุมภาพันธ์ มีนาคมนะคะ เรื่อยไปนะคะ ช่วงนี้เนาะ แล้วก็มี Romantic Feeling กับ Engagement ก็หมายถึงว่าเมื่อคุณได้เจอกันเนี่ย คุณจะชอบพอกันทันทีเลย อาจจะเป็นรักแรกพบนะคะ แล้วก็จะมีการสานต่อความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์ดูแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะค่อนข้างที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบพอสมควรเลย ยังไงก็ดีใจกับชาวธนูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่คำแนะนำจาก Angel Answer นะ Listen to your intuition นะคะ It's up to you แล้วก็ helpful people จักรวาลอยากให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ คุณจะรู้แหละว่าคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะเอ่อเรื่องของหัวใจอย่าใช้แต่เหตุผลอย่างเดียวนะคะ มันไม่ work เนาะ It's up to you คุณเป็นฝ่ายเลือกนะคะ คราวนี้ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณชอบคนไหนคุณอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ คุณจะได้แบบนั้น helpful people ไม่แน่ คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ผ่านทางเพื่อนนะคะ connection เก่าๆของคุณ อาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อนะคะ มานำพาให้คุณได้เจอกับคนที่ใช่คนนี้นะคะ ยังไงก็ลองดูนะ รับพลังงานบวกไว้ได้เลยนะคะ น่าอิจฉาชาวธนูมากๆเลยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์จะได้เจอความรักแล้วนะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณชาวธนู ขอบคุณชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้เมย์ฝากคุณกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเมย์ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
มาใหม่นะคะสำหรับหินเชอรี่ควอตซ์นะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะพิเศษเลย รุ่นนี้นะคะขายดีมากนะคะ เมย์ได้มาใหม่อีกแล้วนะ ก็เป็นหินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ที่ ชัยโย underscore stone ค่ะไหมทองนะคะ มี หก มิลนะคะ แปด มิล แล้วก็ สิบ มิลนะคะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ